สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะครับ วันนี้ พวกเราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษาในชั่วโมงนี้จะเป็นเรื่อง แผนที่และรูปถ่ายนะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของแผนที่และรูปถ่าย อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 13 นะครับ ต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมา ให้เราเปิดหนังสือเรียน วิชาสังคมศึกษาของเราไปในหน้าที่ 176 นะครับ ในหน้าที่ 176 แล้วนักเรียนก็ไปดูหัวข้อที่ 2 ในเรื่องรูป หัวข้อที่ 2 ในเรื่องรูปถ่ายนะครับ ในหน้าที่ 176 ถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็ ดูคลิปวิดีโอแล้วก็ตั้งใจฟังคุณครูบรรยายนะครับ สำหรับรูปถ่ายนั้น รูปถ่ายจะเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ ที่แสดงสภาพจริงของลักษณะในพื้นที่บริเวณใด บริเวณหนึ่งนะครับ รูปถ่ายได้จากการถ่ายด้วยกล้องถ่ายรูปมีทั้งรูปถ่าย เป็นรูปสีหรือรูปที่เป็นขาวดำนะครับ นี้ตัวอย่าง รูปถ่าย โดยที่รูปถ่ายทั่วไปนะครับ เป็นรูปที่ได้จากกล้องถ่ายภาพสำหรับบันทึกภาพนะครับ แล้วพิมพ์ภาพออกมาบนวัสดุต่างๆนะครับเมื่อเราถ่ายภาพแล้วเราก็สามารถพิมพ์ออกมาพิมพ์ลงวัสดุต่างๆ อย่างเช่นกระดาษใช่ไหมนักเรียน หนังสือที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่นี้ก็เป็นภาพถ่าย แล้วก็ พิมพ์ออกมา ในวัสดุพิมพ์ลงวัสดุก็คือกระดาษนั่นเองนะครับ ในปัจจุบัน ก็จะมีการถ่ายภาพด้วยกล้องดิจิตอลนะครับ ซึ่งเราอาจนำมาพิมพ์เป็นภาพหรืออาจดูด้วยคอมพิวเตอร์ หรืออาจดูในโทรศัพท์ก็ได้ใช่ไหม ทีนี้ เมื่อเราต้องการอธิบายลักษณะทางกายภาพ ทรัพยากรหรือสถานที่สำคัญในจังหวัด เราก็สามารถอธิบายได้จากภาพที่ปรากฏอยู่ในรูปถ่ายนั้นๆแต่ไม่สามารถบอกทิศทางและระยะทางได้เนื่องจาก รูปถ่ายไม่มีรายละเอียดของทิศและระยะทางที่แน่นอนก็จะ บอกเพียงลักษณะนะครับ ทาง กายภาพ แล้วก็ลักษณะของภูมิประเทศนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างของภาพถ่ายภูเขา ภูเขา นี้ก็จะมีภูเขา ที่มีหิมะตกลงมานะครับ นี้ก็คือ ภาพถ่ายหรือรูปถ่าย ทีนี้นักเรียนไปดูในหนังสือของเราหน้า177นะครับ นี้ก็จะเป็น รูปถ่ายบริเวณแหลมพรหมเทพอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนะครับอันนี้เป็นรูปถ่ายของแหลมพรหมเทพ รูปถ่ายนี้จะแสดงลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเนินเขาและชายฝั่งทะเลนะครับนักเรียนสังเกตเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นชายฝั่งทะเลแล้วก็จะมีเนินเขาของแหลม พรหมเทพนะครับ เราไปดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปก็จะเป็น รูปถ่ายบริเวณเกาะเต่านะครับอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อันนี้เป็นรูปถ่ายของเกาะเต่านะครับ อยู่ที่อำเภอพะงันนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ในรูปถ่ายนี้ก็จะแสดงลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเกาะขนาดเล็ก เกาะขนาดเล็กก็คือตรงนี้ แล้วก็ จะมีหาดทรายเชื่อมระหว่างเกาะกับแนวชายฝั่ง แล้วก็จะมีธรรมชาติที่สวยงาม จะมีแนวหาดทรายให้เราสังเกตเห็นนะครับ อันนี้ก็คือ รูปถ่ายบริเวณเกาะเต่าตัวอย่างของรูปถ่ายนั่นเองนะครับ สำหรับ วันนี้ เราก็จะเรียนเรื่องรูปถ่าย ประมาณนี้นะครับทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดสังคมไปในหน้าที่172 172แล้วก็ดูกิจกรรมที่50นะครับก็คือกิจกรรมนี้ ให้นักเรียนวิเคราะห์ภาพสองภาพนี้แล้วก็ บอกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับจากรูปถ่ายที่ อยู่ในแบบฝึกหัดของเราหน้า172รูปถ่ายสองรูปนี้ จะเป็น เขาแผงม้านะครับเขาสองเขานี้เป็นเขาเดียวกันนะครับมีชื่อว่าเขาแผงม้าแล้วก็เป็นภาพในอดีตแล้วก็ภาพ ปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะมาเขียนรายละเอียดลงไปนะครับ โดยที่รายละเอียดคุณครูได้สรุปให้แล้ว คำตอบ ให้เราเขียนลงไปได้เลยก็คือ รูปที่1ก็คือรูปในอดีตนะครับเป็นรูปเขาแผงม้าในอดีตเป็นบริเวณที่แห้งแล้งและเกิดไฟไหม้ทุกปีนะครับ ตรงนี้ รูปในอดีตก็คือตรงนี้ซ้ายมือของเรา เป็นรูปที่แห้งแล้งแล้วเกิดไฟไหม้ทุกปี ส่วนรูปทางขวามือจะเป็นรูปปัจจุบันนะครับเราก็เขียน ต่อกันลงไปนะครับ รูปที่2เป็นรูปเขาแผงม้าในปัจจุบันหลังจากที่ป่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาก แล้วก็แสดงว่าพื้นที่เขาแผงม้าได้รับการดูแลรักษาฟื้นฟูให้ดีนะครับ ก็เลย มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะครับเกิดขึ้นมา อันนี้ก็คือคำตอบวันนี้คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 172 กิจกรรมที่ 50 ในหน้าเดียวนะครับ ให้นักเรียนเขียนลงไป ตามคุณครูได้เลยนะครับ ในเรื่องของรูปถ่ายก็จะมี เนื้อหา ประมาณนี้นะครับ รูปถ่ายและแผนที่ก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้ เราจะมาพบกันอีกทีนะครับในเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้คุณครูขอฝากเรื่องของรูปถ่ายแล้วก็ให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัด ในหน้าที่ 172 แล้วก็ถ่ายภาพส่งคุณครูประจำชั้นนะครับ สวัสดีครับ